คนที่ซื้อจากผมไปอ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีปัญหา
ค่ะ
ใช่เพราะราคาเนี้ยราคาพอๆกับลูกป้อนเลยแต่เป็นนก
ค่ะ
นกสามปีแล้ว
นก อ่า
เล่นไม่จบไม่สิ้นสักทีอะไร <laughs> เล่นทั้งวัน
<laughs> พอได้เล่นแล้วใช่ไหมเล่นทั้งวันใช่ไหม
ใช่ครับ เล่นเล่นทั้งวันจริงๆ
<laughs>
ถ้าในกรงนี้มีตั้งแต่สี่เดือนถึงเก้าเดือนครับ
อ๋อ ค่ะ ทำไมหนูชื่อน่ารักจังลูก
เป็นกระตั้วไททันครับ
ค่ะ
สายพันธุ์ไททันเนี้ยเป็นตัวที่เคยแข่ง บินแล้วก็ได้รางวัลมา
สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะคะ วันนี้เราจะมาเยี่ยมชมร้านนกนะคะรวงทองเบิร์ดช็อปค่ะ ของคุณเฟียสนะคะ เป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดในอ่างทองนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นขอแนะนำคุณเฟียสด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณเฟียสแนะนำตัวด้วยค่ะ
ครับ เฟียสครับร้านรวงทองเบิร์ดช็อปนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะครับอยู่ด้าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฝั่งเดียวกับวัดนกก่อนก่อนถึงธกสครับผม
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะว่าทางร้านมีอะไรจำหน่ายกันบ้างนะคะ รวมถึงนกด้วยนะคะ เริ่มที่ลูกป้อนกันเลยนะคะ มีอะไรกันบ้างคะวันนี้ลูกป้อน
เอ่อมีหงส์หยกครับ
ค่ะ
cockatiel แล้วก็ sun conure ครับ
ค่ะ ก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆใช่ไหมคะตรงนี้ค่ะ
ใช่ครับก็จะวนเวียนเข้ามาทั้ง ถ้าเบื้องต้นนะครับก็ forpus lovebird love ขอบไม่ขอบ green cheek อะไรครับ
ค่ะ
ก็จะมีมีวนเวียนเข้ามา
ค่ะ เออดู cockatiel จีอ้วนมากเลยอ่ะ <laughs> น้องหงหยกใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับ
ค่ะ มาขออาหารนะคะ เนี่ยกำลังน่ารักกันเลย
ดี
ค่ะ
ดึงออกมาป้อนเพราะแม่เขามีลูกเยอะแล้วป้อนไม่ไหวก็เลยเอา
อ๋อ อันนี้เราก็ล้วงออกมาจากรังเพื่อมาช่วยเขาป้อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ ในส่วนของ cockatiel เนี่ย ถ้าเป็นลูกป้อนเนี่ย ราคาเราจะเริ่มต้นที่ประมาณเท่าไหร่
ถ้าอยู่ช่วงนี้ก็ประมาณแปดร้อย
ค่ะ
ครับก็จะมีขึ้นลง
ค่ะ
ตามราคาตลาด
ค่ะ ก็ราคา cockatiel ก็จะอยู่ที่ประมาณแปดร้อยนะคะเริ่มต้นนะคะนี้ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเป็น sun ล่ะคะ ตอนนี้เป็นไงบ้าง
ซันตอนนี้ค่อนข้างแรง
<laughs> แรง
ก็สามสามพันใช่ครับ
สามพันนะคะประมาณสามพันเนาะ เป็นยังไงคะ มีเข้ามาตลอดไหมคะ ในส่วนของ sun
ช่วงช่วงนี้น้อยใช่ครับเพราะเพราะ
น้อยนะ ค่ะ
ไข่ซะเยอะก็เลยไม่มีลูกป้อนลงมา
อ่า ค่ะ ทุกที่แหละช่วงนี้ sun จะแบบว่าขาดตลาดนะ
ใช่ครับ หายากใช่ครับ
ค่ะ แต่ว่าของที่นี่เองก็มีเลี้ยงไว้ด้วยเหมือนกัน
ก็มีครับใช่
ค่ะถ้าถ้ามีลูกเราก็เอามาจำหน่ายหน้าร้าน
ก็มีมีบ้างครับบาง
ค่ะ แล้วเหมือนรับซื้อด้วยไหมคะจากข้างนอกด้วยอ่าค่ะ
บางส่วน ใช่ครับรับซื้อด้วยใช่ครับ
บริเวณจังหวัดอ่างทองนี้ก็มีคนมาส่งเหมือนกันใช่ไหมคะนี้ค่ะ
มีครับก็มีตลอด
ค่ะ
ก็บริเวณรอบข้างอยุธยาสุพรรณสิงห์บุรีก็จะมีถ้าจะเป็นลูกค้ากันเขาก็จะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
จะเอาเข้ามาส่งอยู่แล้วครับ
ถือว่าร้านในจังหวัดอ่างทองนี่ร้านเราเป็นร้านเดียวไหมหรือว่ามีหลายร้านมาเกี่ยวกับนก
เอ่อถ้าแบบชัดเจนเลยครับ
อ่า
เป็นร้านเดียว
ร้านเดียวเลยใช่ไหมอ๋องั้นก็ใหญ่ที่สุดในอ่างทองเลย <laughs> ค่ะ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
หงส์หยกฮอลแลนด์
ใช่ครับ
ค่ะ ไซส์ประมาณอายุเท่าไหร่คะเนี่ยนี้
เอ่อ ก็จะเป็นไซส์ไซส์ลงรังอะครับ
อ๋อลงลัง
ใช่ลงรังจนถึงแบบนกอายุห้าหกเดือน
ค่ะ ค่ะ อันนี้เราก็เอามาไว้รวมเลย
ใช่ครับ
แล้วในส่วนของราคาล่ะคะ เริ่มต้นที่ประมาณเท่าไหร่คะนี้
เริ่มต้นที่ ร้อยห้าสิบครับ
ค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะอันนี้ก็เลือกสีไหนไซส์ไหนก็เลือกได้เลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับได้เลย
มีให้เลือกเยอะนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็ค่อนข้างขายดีครับสำหรับต่างจังหวัดนะเพราะเป็นเป็นเป็นตัวเริ่มต้นด้วยราคาที่
ค่ะ อ่า อ่า
เขาไม่ได้หนักมากแบบบางทีผู้ปกครองซื้อให้น้องๆเลี้ยงเพื่อแบบเหมือนฝึกความรับผิดชอบอะไรเงี้ยครับก็
ค่ะ เด็กๆเลี้ยงได้นะ
ใช่ครับ
ราคาไม่สูงแล้วก็สามารถที่จะเหมือนคนที่เริ่มต้นหรือว่าหัดเลี้ยงนกนะ
ใช่ราคาไม่สูง ครับ
สีสันสวยงามนะคะ
มีสีมีลายให้เลือกเยอะครับ
ค่ะ อันนี้ก็อีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่ที่แยกกันไว้เนาะอันนี้ค่ะ
ใช่ครับ เพราะอยู่กรงเดียวกันเขาจะแน่นเกินไปก็เลยแยก
อ่า ค่ะ
แยกกรงให้เขาอยู่สบายๆดีกว่า
ค่ะ แยกกรงไว้ให้เขาอยู่กันได้บินได้สะดวกสบายอะนะอันนี้ค่ะ
ใช่ครับ
ต่างจังหวัดเองก็จะนิยมเลี้ยงใช่ไหมคะนี้
ใช่ครับนิยมเลี้ยง
ค่ะ เพราะถือว่าราคาไม่สูงเนาะอย่างที่บอกค่ะ
ใช่
เด็กๆก็เริ่มหัดเลี้ยงได้นะค่ะ
ใช่ครับราคาไม่สูงสีสันมัน
ค่ะ
มันออกออกไปได้เยอะครับ
สะดุดตานะสีสันสะดุดตาสวยงาม
ใช่ ใช่ครับ
ก็มีเข้ามาตลอดนะคะนี้ค่ะ
ใช่ครับ
สำหรับกรงนี้ก็จะเป็น
ครับ เป็นอังกฤษเกรดเกรดเลี้ยงเล่นครับ
ค่ะ เป็นอังกฤษนะคะเกรดเลี้ยงเล่นค่ะ
ใช่ครับ
นกอายุรวมไหมคะ หรือว่า
เอ่ออายุรวมกันครับ
ค่ะ ราคาเริ่มต้นที่ประมาณเท่าไหร่อะคะถ้านี้
เอ่อ สี่ร้อยครับ
ประมาณสี่ร้อยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ อันนี้ก็จะตัวใหญ่กว่านะคะ
ใหญ่กว่าฮอลแลนด์ใช่ครับ
ค่ะ อังกฤษนี่เข้ามาตลอดไหมคะ มีขาดนะ
มีขาดครับอังกฤษไม่ค่อยมาใช่
มีขาดเหมือนกันใช่ไหม ค่ะ ถัดมากรงนี้ก็จะเป็นเลิฟเบิร์ดนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ อันนี้มีขอบตานะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ สีสวยเลยอ่ะ <laughs> อายุประมาณเท่าไหร่กันแล้วคะเนี่ยกรงนี้
เอ่ออันนี้เป็นเป็นนกรวมครับ
นกรวมนะ
ใช่ครับ
แล้วในเรื่องของราคาล่ะคะ
เอ่อถ้ากรงนี้จะเริ่มต้นที่ห้าร้อยครับ
ค่ะ สีสวยนะคะนี้ค่ะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็มีไว้ประมาณกี่กรงคะสอง
สองกรงใช่ครับเพราะเพราะราคาจะแตกต่างกันถ้า
ค่ะ อ่า
ถ้ากรงนู้นราคาจะเริ่มต้นสามร้อยห้าสิบ
ค่ะ อันนี้จะสีสูงใช่ไหมคะถ้าอย่างนี้ค่ะ
ใช่ครับใช่
ก็จะแยกไว้นะคะ
แยกไว้ใช่ครับ
ค่ะ สำหรับกรงนี้ก็เป็นเลิฟเบิร์ดมีขอบตาเหมือนกันค่ะ
ใช่ครับ
ก็จะแยกสีไว้ใช่ไหมคะนี้ค่ะ
ใช่ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นสีล่างเนาะ
ใช่ครับสีสีสีทั่วทั่วไป
ค่ะ สีทั่วๆไปนะคะ
ครับ
ค่ะ ราคาก็เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ
ประมาณสามร้อยห้าสิบครับ
สามร้อยห้าสิบ นะคะ มีให้เลือกหลายสีเลยนะคะ น้องจะอยู่ข้างบนกันด้วยนะคะ เนี่ยแต่ถ่ายอาจจะไม่ได้ทั้งหมดนะคะ มีเข้ามาตลอดไหมคะสำหรับเลิฟเบิร์ด
ก็มีเข้ามาตลอดครับ
ค่ะ ต่างจังหวัดก็จะนิยมเลี้ยงกันด้วยไหมคะถ้าเลิฟเบิร์ดค่ะ
ใช่ใช่ครับถ้าหงส์หยกกับเลิฟเบิร์ดจะเลี้ยงกันเยอะครับ
อ่า ค่ะเขาเป็นนกที่สีสันสวยงามอะนะตัวไม่ได้ใหญ่มากเนี่ยนะราคาก็อาจจะไม่ได้สูงมากนะนะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับจับต้องง่ายดูแลง่ายครับ
จับต้องได้นะคะ ค่ะสำหรับกรงนี้ก็เป็นเลิฟเบิร์ดไม่ขอบ
ครับเลิฟไม่ขอบ
ค่ะ ค่ะก็จะแยกไว้เลยนะมีขอบตากับไม่ขอบตาค่ะนกรวมใช่ไหมคะอายุรวมๆเลยเนาะ
ใช่ครับรวมใช่ครับ
ค่ะแล้วในส่วนของราคาล่ะคะถ้าไม่ขอบตานี่ประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
เอ่อ ตอนนี้อยู่ที่ที่ประมาณห้าร้อยครับ
ประมาณห้าร้อยนะคะสีสวยๆเลือกกันได้เลยนะคะเนี่ยชอบสีไหน
ใช่ครับ นกค่อนข้างอายุดีครับเพราะ
ค่ะ
เพราะชุดเนี้ยเอ่อน่าจะเอาเข้ามานานแล้วเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่
คือเขาเริ่มไข่กันแล้วไหมหรือว่ายัง
รังอันเนี้ยผมมาติดหลอกไว้เอาไว้ให้แบบ
ค่ะ อ๋อ
แบบจับคู่พอเขาจับคู่กันเอง
อ่า ค่ะ
ผมก็จับใส่รังข้างหลังบ้าน <laughs> ใช่
อ๋อ ก็มีเริ่มจับคู่กันบ้างแล้ว
ใช่ครับใช่
ค่ะก็เหมือนว่าใกล้หรือว่าพร้อมทำพันธุ์ใช่ไหมคะเนี่ยเอาไปก็ถือว่าเอาไปปรับสภาพอีกนิดนึง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
หรือถ้าถ้าลูกค้าต้องการนกที่แบบเข้าคู่แล้วอ่ะ
ค่ะ
ทางโซนด้านหลังอะครับ
อ๋อ
ผมก็ขายทุกคู่
หมายความว่าต้องการนกที่เข้าคู่แล้วจับคู่แล้วเนี่ยทางร้านก็มีเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ มีครับ
ค่ะอยากได้สีไหนก็
เดินเลือกได้เลยช้อปช้อปปิ้งได้ทุกกรงเลยครับ
แจ้งกันได้ ค่ะสำหรับกรงนี้ก็จะเป็น cockatiel
ใช่ครับ
ค่ะนกอายุประมาณเท่าไหร่คะเนี่ยถ้ากรงนี้
ถ้าถ้ากรงเนี้ยเป็นนกอายุดีแล้วครับ
ค่ะ
เอ่อชุดเนี้ยผมเอาไปบินที่บ้านมาประมาณสี่เดือน
หมายถึงว่าเอาไปใส่กรง
ใช่ครับกรงกรงใหญ่ที่บ้านผมอะไซส์หกคูณแปดเพื่อให้เขาเขาฟอร์มฟอร์มฟอร์มร่างกาย
ใหญ่ อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับพออายุดีๆผมก็จับออกมาขาย
อ่าค่ะ
ใช่ก็คือผมผมจะไปฟอร์มนกก่อน
อ่า
ให้แบบทรงดีๆเผื่อถ้าตอนไปอยู่
ค่ะ
อยู่กับมือลูกค้าเงี้ยเขาจะได้ไม่มีปัญหา
ค่ะ
ครับ
ก็เหมือนให้เขาได้เหมือนวอร์มร่างกายให้แข็งแรงโครงสร้างใหญ่
ใช่ครับไปปรับการกินไปปรับร่างกายอะไรครับ
อ่า ค่ะแล้วราคาล่ะคะถ้าเป็นในส่วนของ
ตอน
cockatiel
ตอนนี้เริ่มต้นพันพันต้นๆครับพันกว่าบาท
ค่ะถ้าเป็นนกโตใช่ไหมก็คือพันต้นๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะในส่วนของ cockatiel เองก็มีเยอะนะคะ
ครับ
ค่ะน่ารักมากเลยอ่ะอ้วนตุ๊บเลยโอ้ยดูดิ
ตัวใหญ่มากตัวนี้
ตัวใหญ่มากเลยสวยด้วยโอ้ยไม่ยอมออกจากกล้องเลยลูกเต็มกล้องเลยจะหลับค่ะ <laughs> หลับค่ะตอนนี้สำหรับกรงนี้ก็อีกหนึ่งกรงนะคะ cockatiel ค่ะแยกไว้นะอันนี้ก็จะมีสี
ใช่ครับ
normal มีไหมคะเนี่ยตอนนี้
มีครับ
อ๋อมีอยู่ด้วยเหมือนกันเนาะอ่าค่ะค่ะนี่
ถ้าอันเนี้ยก็จะเป็นเป็น normal ตัวแบบ ถ้าถ้ากรงเนี้ยจะผมจะมีที่ตรวจเพศแล้วเป็นเป็นผู้เมียพร้อมใบแล้วก็มี
ค่ะ อ๋อ ท่านใดที่อยากทราบเพศให้ละอ่าทางร้านก็มีที่เช็คเพศให้แล้วเหมือนกัน
ใช่ครับที่เช็คแล้วใช่ครับ
ค่ะนกตัวใหญ่อ่ะสวย
สมบูรณ์มาก
ค่ะ สำหรับกรงนี้ก็จะเป็น forpus นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ อายุประมาณเท่าไหร่กันแล้วคะเนี่ยนี้
มีมีตั้งแต่เด็กเลยครับ ลงรังถึงถึงพร้อมทำครับ
ค่ะ อ๋อรวมนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วในส่วนของราคา forpus แล้วคะเนี่ยเราเริ่มต้นที่
ราคา ถ้าถ้าเป็นเขียวกับฟ้าครับ แต่ตอนเนี้ยไม่มีตัวอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ครับพอดี ถ้าเขียวฟ้าก็ราคาประมาณสามร้อยครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นชุดพวกนี้ก็จะประมาณสี่ร้อยห้าสิบห้าร้อยครับ
ค่ะ ราคาของ forpus ก็อยู่ที่สีด้วย
ใช่ครับอยู่ที่สี
ค่ะ อันนี้ก็มีบางคู่ที่เริ่มโตแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ส่วนใหญ่ครึ่งหนึ่งอะครับ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆน่าจะเกินครึ่งที่อายุดีๆแล้ว
อ่าที่ที่อายุดีๆนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ forpus เป็นไงคะ ขาดไหมคะ
ก็ไม่ขาดนะครับ
ไม่ขาดนะมีมีตลอดนะคะ
ใช่ครับ ใช่
ค่ะ แล้วในส่วนของลูกป้อนวันนี้เราเจอไหม forpus ไม่เจอเนาะ
ไม่เจอครับ
ค่ะ ไม่มีนะ ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นกรงรวมเลยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ มีอะไรกันบ้างคะ
มีฟินเจสีครับ มีกะทิแล้วก็กระจอกชวาครับ
ค่ะ ค่ะ ฟินมีหนึ่ง
อืม
<laughs> กระจอกชวาด้วย กระจอกชวาอ้วนมากเลยอ่ะ
ฮะ
กะทินี่หลบไปเลยค่ะเนี่ยแอบอยู่ในนี้ไปแล้วค่ะกะทิค่ะ
ครับ
แล้วราคาเป็นไงคะเนี่ยกะทิ
กะทิ ถ้ากะทิราคาตัวละสามร้อยครับ
ค่ะ โอ้ยน่ารักเลยกะทิมาแล้วลูกฮะ อ่า ค่ะ แล้วฟินล่ะคะ
ฟินฟินตัวละห้าร้อยครับ
ค่ะ
เหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียวค่ะ กระจอกชวาล่ะคะ
กระจอกชวาตัวละสามร้อยครับ
ค่ะ ทุกสีเหรอคะ
ใช่ครับ
ค่ะ อ่า สีขาว สีดำ สีเทา สีโอวัลตินก็คือราคาเดียวกันเหรอคะ
ใช่ครับ ราคาเดียวกันเลย
คือสามร้อยหมดเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะด้วยผมจำนวนทางโซนเนี้ย
ค่ะ
เอ่อแทบไม่มีคนเลี้ยงเลยเอออันเนี้ยผมผมพอดีไปเที่ยวแล้วก็แวะผ่านแล้วเขาปล่อยปล่อยเหมามาครับก็เลยเลยรับมามาดูแลไว้แบบให้ให้ลูกค้าดูที่ความแตกต่าง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
ครับ
ถัดมาก็จะเป็นลิงเน็ตนะคะ
เป็นใช่ครับ
ค่ะ ลูกป้อนไม่มีเลยนะ วันนี้ไม่เจอ
ใช่ครับไม่มีแล้ว
ค่ะ แต่ปกติก็ยังมีเข้ามาใช่ไหมคะ หรือว่าช่วงนี้หมดละ
ก็ถ้า ใช่ช่วงนี้หมดแล้วครับ
ค่ะ หมดฤดูกาลของลิงเน็ตแล้วเนาะลูกป้อนก็จะมีนกโต
ใช่ครับ
ค่ะ
ตัวนี้เอ่อสามสามปีแล้วครับ
อันนี้สามปีแล้วเหรอ
ใช่จริงๆเขาเขาเคยมีคู่แต่
อ๋อ คู่ไม่อยู่
ใช่ครับหลุดไป
ค่ะ อ๋อ หลุดไป
ก็เลยเหลือตัวเดียวใช่ครับ
อ่า อันนี้เขาเป็นเพศผู้หรือเพศเมียคะเนี่ย
เพศเมียครับ
เพศเมียเนาะค่ะ
ใช่ครับ
แล้วจำหน่ายไหมคะนี้
ครับจำหน่ายครับ
ค่ะ ราคาประมาณเท่าไหร่ถ้าเป็นสีเขียว
ตัวตัวละพันห้าครับ
หนึ่งพันห้าร้อยค่ะ
ใช่ครับ
อันนี้นี่ถ้ามีคู่นี่ก็สามารถที่จะเข้าคู่ผสมพันธุ์ได้เลยเนาะค่ะ
ไปเอาไปเข้าได้เลยใช่ครับ เพราะราคาเนี้ยราคาพอๆกับลูกป้อนเลยแต่เป็นนกนกสามปีแล้วใช่ครับ
ค่ะ นก อ่า สำหรับคู่นี้ล่ะคะ
คู่นี้เป็น White Belly Kite ครับ
ค่ะ
ครับอายุประมาณปีปีกว่าๆครับ
ปีกว่าๆ
ใช่ครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือเราจับคู่กันไว้ใช่ไหม
ใช่ครับจับคู่ไว้
ค่ะ แต่ว่าเป็นนกของทางร้านที่ทางร้านเลี้ยงไว้
ใช่ครับ
ค่ะ <laughs> น้องซนมากเลยอ่ะ
มีผมชอบอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็
ค่ะ
ดูเขาเล่นแล้วมันแบบเป็นแบบเอกลักษณ์ดีที่แบบ
ค่ะ
แบบมันไม่เหมือนนกแก้วสายพันธุ์อื่นครับ
ค่ะเขายังไงคะ
ก็พอมาเลี้ยงจริงแล้วโอ้โหเข้าใจเลยว่า
อ๋อ
ว่าเขาเล่นแบบเล่นโหดมาก แบบคือพลังเขาเยอะมากครับ
<laughs> อ๋อ ค่ะ อุ้ยดูสิ
เนี่ยผมแนะนำเลยถ้าแบบ
ตัวหนึ่งนิ่งๆแบบ
ถ้าแบบใคร
สายเล่นใช่ไหมที่อยากเล่นนะ
ใครใช่ครับสายเล่น ใช่ไม่ใช่สายบินนะ
ค่ะ
ถ้าสายเล่นเนี่ยอันเนี้ยไคเหมาะมาก
อ่า ค่ะ อ๋อ น่ารักอ่ะ ยังไงคะเนี่ย เด่นๆเขาคือยังไงคะเนี่ย ที่ให้เห็นมา
ก็ ความเล่นเขาที่แบบ
<laughs> ค่ะ
แบบพี่เล่นะครับ
อ่า
ผมผมบอกได้ว่าผมไม่เคยเจอนกพี่เล่ขนาดนี้ <laughs> เล่นแบบ
<laughs> เล่นเหรอลูกฮะอ๋อ
ใช่ครับเล่นจริงจังมาก
ค่ะ มีแอบตีลังกาด้วยอ่ะ แต่ไม่โชว์แล้วอ่ะตอนเนี้ยค่ะ
<laughs>
โห ดูดิ แล้วในเรื่องของการพูดล่ะคะ เขาเป็นนกที่ยังไงคะ พูดได้ไหมคะนี้ ถ้าเราฝึก
เอ่อถ้าไข
ค่ะ
ไขน่าจะไม่พูดนะครับ
ค่ะ
ใช่ ก็จะเป็นสายเล่นเลยครับ
<laughs> สายเล่นเลยเหรอลูกคะ
ใช่
<laughs> น่ารักนะคะเนี่ย ไม่ค่อยได้เล่นกับเขานานแล้วใช่ไหมเขาก็เลย
ใช่ครับไม่ค่อยได้เล่น
ค่ะ เมื่อก่อนก็เคยเอามาเล่นนะ
ใช่เคยเอามาเล่นอยู่
ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนที่เล่นก็ เหมือนพอเราไม่ได้มีเวลาเล่นกับเขามากๆอ่ะ
อ่า
ความพลังเยอะเขาแหละ
<laughs>
<laughs> มันทำให้เราแบบอืมเล่นเล่นไม่จบไม่สิ้นสักทีอะไร <laughs> เล่นทั้งวัน
<laughs> พอได้เล่นแล้วใช่ไหมเล่นทั้งวันใช่ไหม
ใช่ครับ เล่นเล่นทั้งวันจริง
<laughs> ค่ะ สำหรับกรงนี้ก็จะเป็น sun conure
ๆใช่ครับ
ค่ะ ยังไงคะเนี่ยอายุประมาณเท่าไหร่คะ
อายุถ้าถ้าในกรงนี้มีตั้งแต่สี่เดือนถึงเก้าเดือนครับ
อ๋อ ค่ะ มีสี่เดือนถึงเก้าเดือนเลยนะรวมกันอยู่เลยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ อันนี้ก็พร้อมที่จะจำหน่ายใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ถ้า อันนี้ถือว่าโตมาจากลูกป้อนแล้วเนาะ
ก็มีส่วนหนึ่งโตจากลูกป้อนครับอีกส่วนหนึ่งก็มาตอนสามสี่เดือนอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
ก็รับ
ค่ะ
รับซื้อเข้ามา
แล้วในส่วนของราคาล่ะคะ ถ้าอยู่ในกรงนี้ประมาณเท่าไหร่คะราคา
เริ่มต้นที่สี่พันห้าร้อยครับ
ค่ะ เช็คเพศไหมหรือว่ายัง
ยังไม่ได้เช็คครับ
ยังไม่ได้เช็คเพศนะ
จะเป็นนกเด็กใช่ครับ
ค่ะ
ถ้านกเด็กรู้สึกว่าจะ สี่พันสองร้อย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ค่ะ ที่นี่ก็จะรับเช็คเพศนกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ มีมีรับอะไรบ้างคะ เช็คเพศ เจาะห่วงไหมคะ ใส่ห่วงไหม
ใช่ครับ ถ้าใส่ห่วงก็คือถ้าซื้อห่วงกับทางร้านผมก็ใส่ให้ฟรีแล้วก็
อ่าก็ใส่ให้ฟรีไปเลยค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็ห่วงห่วงสลักชื่อก็รับทำ
ค่ะ อ๋อ เพราะว่าบางคนเขาจะสลักชื่อหรือเบอร์โทรไว้ไหมคะ
ใช่ครับสลักชื่อเบอร์โทรไว้ใช่ครับ
ค่ะ อันนี้ทางร้านก็รับเช็คเพศนกด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
ค่ะ ร้านเปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันครับเก้าโมงเปิดเก้าโมงครับปิดหกโมงครึ่ง
ทุกวันเลยไม่หยุดนะคะ
ทุกวันใช่ครับ ครับไม่มีวันหยุด
ค่ะ
น้องตัวนี้ชื่อเบอร์รี่ครับเป็นสายพันธุ์ Blue and Gold Macaw นะครับ
ค่ะ
ก็อายุประมาณสิบเอ็ดเดือน
ค่ะ
ครับก็เอาไว้ฝึกบินแล้วก็เอาไปบินกับกลุ่มต่างๆนะครับ
ค่ะ
เอ่อเอาไปแข่งบ้างแต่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 ตัวนี้เลยยังไม่ได้ผ่านการแข่ง
อ๋อ ค่ะ
นะครับแต่ก็เอาไปร่วมร่วมกิจกรรมบ้างแล้วครับ
ร่วมบินอิสระเกาะกลุ่มบิน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ ยังไงอะถ้าไปแข่งนี่คือยังไงคะ
ถ้าในกรณีแข่งอะครับเขาจะเป็นแข่งแข่ง callback นะครับแข่ง
อ๋อ
callback ก็คือนำนกใส่กล่องนะครับแล้วก็ปรับระยะทางตามไซส์นก
ค่ะ อ๋อ
ไซส์เล็กก็จะใกล้ไซส์กลางไซส์ใหญ่ก็จะไกล
ค่ะ
ไกลไปหน่อยนะครับแล้วก็ให้นกออกจากกล่องแล้วก็เรียกมาหาเจ้าของ
อ่า
ถ้าตัวไหนไวที่สุดก็จะได้ได้ตามตามตามลำดับไปครับ
อ๋อ แต่ว่าตอนนี้ยังยังไม่ได้ไปแข่งใช่ไหม
ใช่ยังไม่ได้ไปแข่งครับเพราะ
อ๋อแต่หมายถึงว่าเราเริ่มฝึกบ้างเหรอคะ หรือว่า
ใช่ครับเพราะเพราะตัวนี้ผมเพิ่งได้นกมายังไม่ถึงเดือนครับแต่ก็ก็กำลังปรับกำลังฝึกเขาอยู่
ค่ะ
ครับ
แล้วในเรื่องของการพูดนะคะ ฝึกพูดไหมคะ
ตัวนี้ค่อนข้างพรสวรรค์พูดได้ได้ค่อนข้างดีเลยครับ
โอ้ยไม่ได้ยินเลย
เบอร์รี่เขาเขาจะพูดช่วงเย็นๆตอนช่วงเวลาที่เขาจะออกมาบินนะครับ
อ่า ค่ะ
เขาก็จะเริ่มเริ่มกระวนกระวายเขาจะเรียกป๊าป๊าเรียกชื่อตัวเองเงี้ย
อ่า อ๋ออยากบิน
ใช่ครับ
อ่าถึงคือยังไงเราจะให้เขาบินทุกตอนเย็นเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อก็เลยอยากบิน
ก็คือ ใช่ครับก็คือให้เขาไปไปออกกำลังกาย
อ่าแล้วการบินของเขานี่ไกลแค่ไหนคะ
ครับ
ประมาณกี่นาทีถึงกลับ
ก็บินจริงๆก็หลักหลักไม่ได้เยอะครับแต่ก็จำนวนการบินก็ปล่อยหลายๆรอบครับ
ค่ะ ค่ะ เพศผู้นะคะ
ใช่ครับ
มีชื่อไหมคะเนี่ย
เอ่อชื่อวิปครีมครับเป็น
โอ้ ทำไมเราชื่อน่ารักจังลูก
เป็นกระตั้วไททันครับ
ค่ะ
สายพันธุ์ไททัน
อายุเท่าไหร่นะ
อายุตัวนี้น่าจะไล่ๆสิบปีแล้วครับ
ไล่ไล่สิบปีใช่ไหมอ๋อค่ะ
ใช่ครับ เพราะสังเกตจากปากจากเท้าเขาขาวอายุ
อ่า ค่ะ แล้วยังไงคะทางร้านจำหน่ายไหมหรือว่าเลี้ยงไว้อย่างนี้
ก็ ตอนเนี้ยจำหน่ายแล้ว <laughs> เพราะพอดีไปได้บูโกมา
<laughs> อ๋อค่ะ
ก็ อยากอยากไปเปลี่ยนเป็นบูโกมาอีกตัวหนึ่งอะไร
อ่าเพศผู้นะลูกชื่อวิปครีม
<laughs> ใช่ครับ
<laughs> วิปครีมลูกโอ้โหน่ารักมากเลยชื่อน่าจะประมาณสิบปีนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่เขานิ่งขึ้นเยอะครับเพราะมาตอนแรกอ่ะถ้าระยะเนี้ยอยู่ไม่ได้เลยเขา
อ่า อ๋อ
ด้วยสัญสัญชาตญาณเขาเขาฉกหมดเลยครับ
อ่า อ๋อแต่ตอนนี้ถือว่านิ่งแล้ว
ครับค่อนข้างนิ่งป้อนป้อนป้อนจากมือได้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
อ๋อตัวนี้ก็เริ่มที่จะจำหน่ายนะ
ใช่ครับ
ประมาณเท่าไหร่ละคะ <laughs> เออสามหมื่นนิดๆนะคะราคาก็
สามหมื่นนิดๆครับ ใช่ครับ ก็ก็
คุยกันได้ต่อรองกันได้นะค่ะ
ใช่ครับใช่ต่อรองกันได้ก็ถ้าใครมีเมียที่อายุดีๆอะครับไปพร้อมทำใช้งานได้เลย
ท่าน ค่ะ อ่า ค่ะ
ครับ อันนี้ก็ เอ่อเตรียมปรับพฤติกรรมเขาครับเพราะอายุเขาใกล้จะได้แล้ว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ครับก็คือถ้าในสี่ตัวเนี้ยมีสองตัวที่เช็คเพศแล้วกับอีกสองตัวที่ที่รอเช็ค
อ่า ค่ะ
ครับ
ค่ะคือยังไงก็คือเอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วพอเขาโอเคเราถึงจะไปหน้าร้าน
เอ่อ
หรือว่า
ถ้าในส่วนส่วนของของหน้าร้านนะครับส่วนใหญ่จะเป็นนกนกเด็กๆครับก็ก็คือเป็นเป็นขั้นสตาร์ทแต่ถ้า
ค่ะ ค่ะอ่า ค่ะ
คนสนใจอยากจะได้นกที่จับคู่แล้วนกนกอายุค่อนข้างดีผมก็จะพามาดูหลังร้าน
ค่ะ อ๋อมี อ๋อพามาดูหลังร้านค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อก็คือตอนนี้เอ่อใครอยากเพาะเลี้ยงใช่ไหมครับก็ซื้อเป็นคู่ได้
ใช่ครับ ใช่
อ่า
นกโตนะครับ
ค่ะ แล้วในส่วนของราคาถ้าเป็นไซส์นี้นี่ต้องขายเป็นคู่ไหมคะหรือว่า
ไม่จำเป็นครับ
ค่ะ
ก็ก็แยกได้
ค่ะ
ในส่วนของแยกอะราคาก็จะเบากว่าที่แบบแบบจับคู่แล้ว
ค่ะ
ใช่เพราะ เพราะที่จริงนกนกจากผมอะ ถ้าเป็นนกจับคู่อะ
ค่ะ
ถ้าผมเรียนตามตรงเอ่อราคาค่อนข้างสูงแต่ผมปรับพฤติกรรมเขาหลายๆอย่างเรื่องเรื่องการกินนะครับเรื่องเสียง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผมมาการันตีเพราะผมเลี้ยงตั้งแต่นกเด็ก
อ่า
ขึ้นมาไม่ได้แบบเอานกเหลืองมาแล้วมาบอกว่ามันเป็นนกพ่อแม่อะไรเงี้ย
ค่ะ อ่า
คนที่ซื้อจากผมไปอ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีปัญหา
ค่ะ
ใช่
ราคาประมาณเท่าไหร่ครับคู่
ตอนตอนนี้ เอาคู่ล่าสุดที่ผมปล่อยไปผมปล่อยไปหมื่นหกแต่นั้นนะเป็นลูกค้าเก่าที่เขาเขาเคยซื้อตั้งแต่หมื่นต้นๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็เขาเขาเขาได้ผลงานมาตลอด
ค่ะ ค่ะ อ่า
เขาก็เลยกล้าที่จะซื้อเพราะไข่ใบหนึ่งก็สองพันแล้ว
อ่าอ่า ค่ะ
ใช่
สองข้อก็คุ้มแล้วครับ
ใช่ครับมัน
<laughs> เนาะตอนนี้ซันนี่แบบว่าราคาแบบว่าดีมากเลยอ่ะค่ะ
ใช่ราคาจริง คู่นี้เอ่อ ผมเอาไว้ทำ
อ่า
เพราะเพราะตัวเนี้ยเป็นตัวที่เคยแข่ง บินแล้วก็ได้รางวัลมา
อ๋อหมายถึงว่าอ่าน้องเฟียสเนี่ยก็อ่านำ sun conure ไปแข่งบินเหมือนกัน
ใช่ครับ
ค่ะ ฝึกยากไหมเราคิดว่านึกว่าจะเป็นแต่นกโตๆตัวใหญ่ๆมาคอหรืออะไรเงี้ยที่บินอ่ะ
ครับ ก็ ก็ที่ที่เขาแข่งกันนะครับมีเริ่มตั้งแต่หงส์หยกฟอร์พัทเลยนะครับเขาจะแบ่งตาม
ค่ะ อ๋อเขาก็แข่งกันได้เหมือนกัน
ตามไซส์ใช่ครับ
ค่ะ
แบ่งตามไซส์ไป
อ๋อ อันนี้ก็คือตัวไหนนะที่เคยไปแข่งมา
นี่ครับตัวนี้
แข่งบินมาแล้วเหมือนกันค่ะ
ใช่ครับเคยเคยได้รางวัลมาสนามหนึ่ง ครับ
อ๋อค่ะรางวัลอะไร
เอ่อเอ่อได้รางวัลที่สองครับ
อ๋อรางวัลที่สองค่ะ
ใช่
อันนี้ก็คือปลดระวางการบินละ
ก็เอ่อผมมีตัวเมียอายุดี
<laughs> อ่า
แล้วก็เอามาลองเขาดูเพราะปกติอะตัวเนี้ยกับกับตัวที่ผมปล่อยอะผมจะปล่อยคู่กัน
ค่ะ อ่า
แต่คราวเนี้ยมันด้วยไอ้ตัวเมียอายุดีแล้วผมหาหาผู้ไม่ได้
อ่า
ใช่ก็เลยลองเอามาใส่เผื่อเขาจะฟุก
<laughs> อ่า
ฟุกบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้คือไงเข้าคู่กันดีละ
ยังครับผมเพิ่งใส่ได้ประมาณเดือนเดือนกว่าๆเขากำลังตัดสินใจอยู่เพราะอันเนี้ยก็อายุดีเต็มที่แล้วจะรอตัวผู้ก็ก็ยังไม่อยากเสี่ยงเพราะเนี้ยมันโตโตจากผมมามันสามปีกว่าแล้วครับ
เอายัง ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะทางของน้องเฟียสเนี่ยสำหรับมือใหม่ที่หัดเลี้ยงอะค่ะเราก็จะมีการแนะนำด้วยใช่ไหมคะนี้
ครับ ใช่ครับผมผมก็ให้คำปรึกษาตลอดการเลี้ยงเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
หมายถึงว่าซื้อนกจากทางร้านไปค่ะก็สามารถปรึกษาได้ตลอดเลยนะคะนี้ค่ะ
ครับ ครับ ก็คือคือจริงๆไม่ได้จำเป็นว่าจะซื้อจากจากจากทางผมไหมคือซื้อที่ไหนก็ได้แล้วก็
ค่ะอ่า ค่ะ
ในส่วนของหลังจากนั้นเรื่องของการดูแลถ้ายังเป็นมือใหม่อะไรเงี้ยเรื่องอาหารเรื่อง
อ่า ค่ะ
เรื่องการการดูแลนกอะไรเงี้ยผมให้คำปรึกษา
ค่ะ อ่า
ได้ตลอดเลยครับ
ค่ะ
มีกรงมีรังครับมีหลายไซส์หลายขนาดหลายแบบ
ค่ะ ค่ะ ในส่วนของนกกรงแล้วก็มีอาหารด้วยตรงนี้เนี่ยค่ะ
ใช่ครับอาหาร
เราสามารถส่งให้ลูกค้าต่างจังหวัดได้ไหมคะ
ส่งได้ครับส่งส่งได้ได้ได้ทั่วประเทศเลยใช่ครับ
ได้ทุกจังหวัดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวรายละเอียดการส่งค่าขนส่งนะคะก็สามารถติดต่อสอบถามกับทางร้านรวงทองเบิร์ดช็อปได้นะคะ
ครับ ใช่ครับ ครับ มีมีเพจ
ค่ะ
เพจครับ
มีเพจก็คือรวงทองเบิร์ดช็อปไหมคะ
ใช่ครับเป็นรวงทองเบิร์ดช็อปเลยครับ
ค่ะ
มีคอนแบบเป็น เป็นแบบมีถาดหรือคอนแบบแบบพกพาก็จะมีมีหลายสเปคครับ
ค่ะ อ่ามีค้อนด้วยนะคะแล้วในส่วนของทางร้านก็จะมีพวกอาหาร
ครับอาหารอุปกรณ์
ค่ะ ค่ะ
ก็ครบพร้อมเลี้ยงหมดเลยครับ
ค่ะทุกอย่างนะคะสำหรับนกนะ
ใช่ทุกอย่าง ใช่สำหรับนก
กรงก็มีค่ะเนี่ย
ใช่ครับ
กรงเราส่งต่างจังหวัดได้เหมือนกันเนาะ
ส่งได้ครับ
ค่ะแต่ลูกค้าต้องไปประกอบเองไหมคะ
ใช่ครับถ้าถ้ากรงถ้าประกอบไปเนี่ยชิ้นมันชิ้นชิ้นใหญ่
ค่ะ อ่าค่ะ
ค่าส่งค่อนข้างสูง
อันนี้ก็มีหลายไซส์หลายราคานะกรง
ใช่ครับหลายไซส์หลายราคา
ค่ะ ในส่วนของทางร้านก็มีอาหารนกนะ
ครับ
ค่ะ
อาหารนกอ่าอุปกรณ์เสริมยาวิตามินครับ
ค่ะ มีครบนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ อันนี้ก็เปิดทุกวัน
ทุกวันใช่
ค่ะ แล้วก็สามารถที่จะส่งทั้งนกทั้งอาหารอุปกรณ์การเลี้ยงการเล่น
ใช่ครับ
ไปให้ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดได้
ใช่ครับ
ค่ะ สนใจรายละเอียดนะคะ ก็สามารถเข้าไปที่เพจ
ครับเพจรวงทองเบิร์ดช็อปครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือถ้าถ้าเข้ามาที่ร้านนะครับก็ปักใน
ค่ะ
Google Map รวงทองเบิร์ดช็อปได้เลย
ค่ะ สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอให้น้องเฟียสฝากร้านนิดนึงค่ะค่ะ
ได้ครับก็ฝากร้านรวงทองเบิร์ดช็อปไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็เป็น ร้านหนึ่งในจังหวัดอ่างทองนะครับร้านฝากฝากร้านภูมิภาคไว้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ